สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่าน พี่น้องชาวไทยทุกๆคนนะครับที่ทำงานอยู่ต่างแดนทุกๆประเทศเลยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ครับคลิปนี้มาอัปเดตสินค้าให้พี่น้อง ได้รับชมกันหน่อยนะครับวันนี้มี รถไถแชมป์ที่พี่น้อง ถามกันมาเยอะนะครับ รถไถแชมป์ วาย ที โอ สี่สิบห้า แรงนะครับของคันนี้เลยนะครับ สภาพก็สีสันสวยงามนะครับสีสันสวยงาม สภาพโดยทั่วไปนะครับ สภาพนี่ถ้าเกิดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับพี่น้องยางนะครับสภาพยางยางฝั่งนี้ดอกดอกเต็มนะครับ ยางฝั่งนี้ หมดนะครับก็เหลืออยู่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ฝั่งนี้นะครับ ส่วนบอดุงบอดี้ต่างๆนะครับ ก็สีสันก็ถือว่ายังสวยงามอยู่ นะครับ ยางด้านหลังนะครับยางด้านหลังนี่ทั้งสองข้างนี่เท่ากันนะครับยางด้านหลังนี่เต็ม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันหน่อย นะครับ ราคานะครับราคาราคาขาย อุปกรณ์ก็ใบดันผาน ผานสามนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งแสน แปดหมื่นห้าพันบาทนะครับหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาทนะครับ ก็สภาพเครื่องนะครับเครื่องแห้งดีนะครับ เครื่องนี้แห้งดี ระบบ ไฮดรอลิกนี่ก็ ก็ดีนะครับโอเคถือว่าไฮดรอลิกโอเคผ่านนะครับ ทางฝั่งเบาะเบาะก็ไม่มีขาดนะครับ ระบบไฮดรอลิกขึ้นปกตินะครับไม่ต้องเร่งเครื่องช่วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนู้นกัน นะครับ ฝั่งนี้ก็แห้งดีนะครับ เดี๋ยวเราจะลองขับให้พี่น้องดูนะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามีวงมีไอไหมนะครับ ดูสตาร์ทเครื่อง แล้วก็ ลองยกดูนะครับเครื่องนี้สตาร์ททีเดียวติด นะครับ ควันไม่มีขาวนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวเรายกใบดันให้ให้ดูนะครับ ระบบไฮดรอลิกนี่ ไม่ต้องใช้คันเร่งช่วยนะครับ เราก็ยกลอยปกตินะครับ มาดูผานหน่อยนะครับ ระบบไฮดรอลิกปกตินะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันบาท นะครับหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันบาทพี่น้องท่านไหนสนใจก็ มาทดลองขับดูได้นะครับ ที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเราจะลองวิ่งให้พี่น้องดูนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันบาทนะครับ อุปกรณ์หน้าหลังถ้าเกิดพี่น้องไม่เอาผานหลังก็ลดราคาลงมาได้อีกนะครับพี่น้องจะเอาไป ลากเครื่องอัดฟางก็ได้ นะครับ เป็นเกียร์ shuttle นะครับเป็นเกียร์ shuttle เครื่องดีระบบดีนะครับ เครื่องดีระบบดีเลยนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็ ก็มาโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สอง สาม หนึ่ง สอง สอง ศูนย์นะครับ เกียร์เข้าได้ทุกเกียร์นะครับ ใบดันปกตินะครับ นะครับสำหรับรถไถแชมป์นะครับสวยๆนะครับ วาย ที โอ รุ่นนี้นะครับพี่น้องท่านไหนที่กำลังหาอยู่ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ รถของเรานะครับจอดอยู่ที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับที่บ้านหนองกวางทองนะครับ พี่น้องท่านไหนสนใจก็ มาชมกันได้นะครับเปิด จี พี เอส มาเลยที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์นะครับ เอาไปก็ใช้งานได้เลยนะครับพี่น้องก็จุดรั่วซึมนะครับจุดรั่วซึมก็มีอยู่ล้อหน้านะครับล้อหน้าที่รั่วซึมอยู่ นะครับ ล้อหน้ามีล้อหน้าที่รั่วซึมนะครับ แต่ว่าจุดรั่วซึมของเราไม่ได้เก็บให้นะครับ นะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับพี่น้องท่านไหนที่ สนใจรถแทรกเตอร์นะครับ แชมป์ แชมป์สี่สิบห้าแรงนะครับ ก็มาดูกันได้นะครับ พี่น้องที่ทำงานอยู่ต่างประเทศนะครับ อยู่ต่างแดนอยากได้ก็ ติดต่อที่มาทาง Messenger ก็ได้นะครับที่แสนเจริญแทรกเตอร์นะครับ หรือจะเป็น เฟซบุ๊กชื่อสมัยแสนสมางนะครับ หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สอง สาม หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ นะครับสำหรับช่องทางการติดต่อ นะครับ สวยนะครับ นะครับพี่น้องสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสวยนะครับไม่มีเล่มนะครับไม่มีเล่มนะครับส่วนมากแชมป์นี่ เวลาส่งหมดนี่เขาเขาจะถามว่าเอาเล่มหรือไม่เอาเล่มนะครับถ้าเกิดเอาเล่มก็จะเสียเงินเพิ่มส่วนมากชาวบ้านก็จะไม่ ไม่จ่ายเงินนะครับก็เลยไม่ได้เล่มนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรายการอีแตนหน่อยนะครับ อีแตนก็ยังมีเหลืออยู่นะครับ ยังมีเหลืออยู่นะครับพี่น้องก็ที่สนใจรถอีแตนก็สอบถามเข้ามาได้รถไถรุ่นเล็กก็ยังอยู่นะครับ อุปกรณ์ก็ยังมีอยู่นะครับส่วนรถ อีแตนสี่ล้อคันนี้นะครับจะส่งที่ เอฟ ซี อุดรนะครับก็เตรียมตัวขึ้นรถแล้วนะครับพรุ่งนี้ไปถึงแน่นอนนะครับ พี่น้องชาวอุดรก็ ต้มไก่รอได้เลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับต้มไก่รอได้เลยนะครับ ส่วนด้านในนะครับด้านในก็ยังมีอยู่นะครับรถอีแตน อันนี้คือเป็นอีแตนเครื่องยนต์ใหญ่ นะครับ นี่ก็กำลังปรับสภาพอยู่นะครับใส่หลังคาให้ นะครับใส่หลังคาแล้วก็ใส่ฝาครอบเครื่องนะครับ ก็ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วก็เหลือ ชุดทำสีนะครับ เป็นชุดทำสี นะครับ ก็ฝากพี่น้องไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ สำหรับ รถแทรกเตอร์ นะครับสำหรับรถแทรกเตอร์หรือว่ารถอีแตนนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเขาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตามกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดกระดิ่งแสนเจริญแทรกเตอร์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูงสวัสดีครับ